กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่ได้มาบำเพ็ญ บุญกิริยา ได้ มาเป็นพระพี่เลี้ยงกับสามเณร250 รูปนะ น้องๆสามเณรก็ถือว่า ได้มีโอกาสดีได้มีโอกาสที่จะ ได้พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย การเป็นสามเณร แตกต่างจากการเป็นเด็กธรรมดายังไง ไม่ใช่แค่ใส่ยูนิฟอร์ม ชุดเหลือง แล้วก็ได้เป็นสามเณรกัน แต่ต้องใส่ ชุดเหลืองแบบที่เรากำลังใส่อยู่นี้ด้วยความตั้งใจว่าจะพัฒนาจิตพัฒนาใจของตัวเองให้ดำเนินไปตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านได้ประทานไว้ ครั้งที่ พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ สมัยนั้นตอนแรกๆนี่จริงๆไม่มีสามเณรนะ มีแต่พระภิกษุ ทีนี้ท่าน พระพุทธเจ้าท่านมีโอรสอยู่นะครับก็คือ พระราหุล สมัยนั้นอายุท่านได้7 ขวบพอดี ท่านมีความดำริคิดว่าจะมอบสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของท่านให้กับพระโอรสของท่านคือพระราหุล อันได้แก่ธรรมะที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วท่านก็เลย นำพระราหุลมาบรรพชาเป็นสามเณรเพราะยังเป็นภิกษุไม่ได้ภิกษุเนี่ยต้องอายุ20ขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าอายุต่ำกว่านั้นก็นะให้โอกาสโดยการ บวชบรรพชาเป็นสามเณร พระราหุลบรรพชาได้แค่ไม่นานนั้นก็สามารถบรรลุพระอรหัตผลได้ทั้งที่ยังเป็นเณรอยู่นั่นเอง ยังไม่ได้เป็นภิกษุอายุยังไม่ครบ20เลยท่านก็สามารถที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมได้ นั่นแปลว่า อายุจะน้อยหรือมากไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางถ้าหากว่าเราจะ ได้ดำเนินตาม รอยบาทพระศาสดานะครับที่ผมมาพูดวันนี้มาพูดเรื่องของลมหายใจแห่งความสุขหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าปกติเนี่ยนะ คนเราหายใจทิ้งไปเปล่าๆโดยไม่สังเกต ว่าตัวเองเนี่ยหายใจอย่างเป็นทุกข์อยู่ เชื่อไหม ว่าเราหายใจอยู่เนี่ย เราหายใจอยู่ด้วยความทุกข์มากกว่าหายใจอยู่ด้วยความสุข ถ้าไม่เชื่อลองสังเกตดูก็ได้ อาการที่เรามีความรีบร้อนอาการที่เรามีความอยากได้อาการที่เรามีความกระวนกระวาย จะสอบได้หรือสอบไม่ได้จะสอบได้ดีกว่าคนอื่นไหมจะได้ที่หนึ่งไหมหรือว่าต่อไปนะเราจะทำอะไรกินเราจะทำอะไรเมื่อโตขึ้น ความฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตตัวเองมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วมุมมองภายในมันเป็นอย่างไรถ้าหากว่าสังเกตดูตอนนี้ก็ได้หลายคนรู้สึกว่าร้อนหลายคนรู้สึกว่าอึดอัดหลายคนรู้สึกว่ากระสับกระส่าย มองดูมันเหมือนกับว่าร่างกายมันกระสับกระส่าย แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเห็นออกมาจากมุมมองภายใน ตั้งต้นออกมาจากความรู้สึกข้างในเนี่ยนะมันจะเหมือนกับ โลกมันยุ่งยุ่งอยู่โลกมันมีความพลิกมีความผันผวนอยู่ โลกภายในมันคล้ายๆกับป่ารกหรือเปรียบเหมือนกับพายุที่ซัดไปซัดมาอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเราหายใจอยู่ท่ามกลางความกระสับกระส่ายแบบนี้ มันก็เหมือนกับลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของลมพายุ ที่มันซัดไปซัดมาหาความสงบสุขไม่ได้ ส่วนลมหายใจแห่งความสุข มันจะทำให้โลกภายในแตกต่างไปเลยนะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน ถึงแม้ว่าความรู้สึกข้างในมันจะขับดันให้รู้สึกว่าไม่น่านั่งนิ่งๆ แต่เมื่อเราสามารถหายใจอย่างมีความสุขได้รู้จักลมหายใจแห่งความสุข โลกภายในมันจะเปลี่ยนไปเลยมันจะเหมือนกับเราอยู่ในที่โล่งว่างสงบแล้วก็สว่าง ในท่ามกลางความสงบสว่างที่ มันโล่งๆว่างๆเนี่ยนะจากโลกภายในแบบที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั้นน่ะ มันจะมีแต่ลมหายใจไหลเข้าไหลออกผ่านเข้าผ่านออกอยู่เส้นเดียว มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างไปราวกับอยู่คนละโลก คนที่มีลมหายใจแห่งความสุข มันจะ <coughs> มีความรู้สึกว่าความสุขมันตั้งต้นออกมาจากข้างใน ส่วนคนที่มีลมหายใจแห่งความทุกข์ มันจะรู้สึกว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้าเอาจากข้างนอก เหมือนคนหลงอยู่ในป่า มันไม่สามารถมองเห็นว่าป่ามันเป็นสุขได้ ก็ร่ำร้องอยากจะออกจากป่าดิ้นรนที่จะไขว่คว้าอะไรนอกป่ามาเข้าตัว เพราะนึกว่า นั่นมันจะทำให้ความยุ่งยากแล้วก็พายุที่มันซัดไปซัดมาอยู่ภายในมันสงบลงได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว ยิ่งเราไขว่คว้าขึ้นไปมากเท่าไหร่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆสามเณรนะถ้าหากว่าโตขึ้น น้องจะยิ่งรู้นะว่าโลก มี ความน่ากระสับกระส่ายรออยู่ ยิ่งกว่าที่เรานั่งกันแล้วก็ไม่สามารถสงบได้ นานๆอยู่ในที่นี้ โลกมีเครื่องรบกวน หรือมีคลื่นรบกวนมากกว่านั้น เพียงแค่ เราจะต้องไปแข่งกับใคร ไม่รู้กี่ร้อยไม่รู้กี่พันในการเข้างาน ในการ entrance มันก็รบกวนให้เราไม่เป็นสุข ไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะนั่งจนกว่าจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะผ่าน entrance หรือผ่านงานเข้าไปทำงานได้ นะผ่าน entrance เนี่ยหลายคนมีความรู้สึกดีใจราวกับว่า ชีวิตมันจบที่นั่นแล้วมันมีความสุขที่นั่นแล้วแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ขนาดใหญ่เลยเพราะว่า ช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันหนัก ยิ่งกว่าช่วงการเรียนมัธยมกับประถมมากนัก และหลายคนได้ปริญญาเสร็จก็รู้สึกว่าชีวิตจบแล้วมีความสุขแล้วไม่ต้องไปเหนื่อยยากกับการเรียนการสอบอีกแล้วโดยหารู้ไม่ว่านั่นแหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ที่แท้จริงในชีวิตคือต้องดิ้นรน พอหลังจบนี้ไม่มีใครเลี้ยงนะ เราต้องเลี้ยงตัวของเราเองแล้ววิธีหาเลี้ยงตัวเองเนี่ย ในโลกนี้เชื่อเถอะ มันไม่มีวิธีไหน ที่จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าง่ายจัง ดีจังสงบจัง มันเต็มไปด้วยเครื่องรบกวนให้เกิดความกระวนกระวายเครื่องรบกวนให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นทุกข์กระสับกระส่ายเหมือนกับที่เรานั่งกันอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้นานๆจากเครื่องรบกวนภายนอกแล้วก็จากเครื่องรบกวนภายในของเราเองคือความกระสับกระส่ายภายใน